สวัสดีครับผมสริตมาเอ้ยสวัสดี <laughs> สริตมา Charisma Academy นะครับผมวันสำหรับคลิปนี้เราจะพามาดูนะครับสำหรับนักเรียนที่เรียนจบคอร์สของเราไปแล้วนะครับผม ก็มีการถ่ายรูปนะครับผมเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ แล้วก็สามารถนำไปตกแต่งร้านได้นะครับ ทำเป็น story ของการเรียนตัดผมของเรานะครับผม ไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับ ครับผมสำหรับบรรยากาศนะครับก็มีการจับของรางวัลนะครับผมจาก แบรนด์ที่เรา เป็น partner นะครับ Uppercut นะครับ Barber Blend นะครับผม แล้วก็มีมอบของที่ระลึกให้กับ นักเรียนของเรานะครับที่จบในรุ่นนี้นะครับผม สำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนตัดผมกับ Charisma สามารถติดต่อเข้ามาได้ ตลอดนะครับทางเพจ Charisma Academy ของเรานะครับผม มีทั้งคอร์สสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานนะครับ ก็สามารถเรียนได้นะครับ หรือจะเป็นช่างที่ ตัดอยู่แล้วนะครับ อยากเรียนเพื่อพัฒนาตัวเองเราก็จะมีคอร์ส advance นะครับ หรือสำหรับใครที่เป็น ทำงานประจำนะครับ ไม่มีเวลาเราก็มีคอร์สระยะสั้นนะครับ หรือใครที่ทำหรือคอร์สที่ใครไม่สะดวกเดินทางนะครับ ทางเราก็ยังมีคอร์สออนไลน์นะครับผม ให้เรียนอยู่ที่ไหนก็ได้ก็สามารถเรียนได้นะครับผม สามารถติดต่อเข้ามาทาง Charisma ได้เลยนะครับผม โอ้ที่ได้ยินเสียงกรี๊ดนี่ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็เป็นรางวัลใหญ่ของเรานะครับ เป็นผ้าคลุมจาก เนเธอร์แลนด์ที่เราไปเรียนมานะครับผมก็เอามา จับเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆนะครับไม่ใช่ครับนักเรียนนะครับผม สำหรับ เพื่อนๆที่อยากสนใจนะครับ ก็ สามารถทักเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ ผมยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะครับ